อยากฉลาดแค่ฝึกสมาธิครับ หลายๆคนเนี่ยจากการที่ผมตกผลึกกับตัวเองมาเนี่ยผมผมเชื่อว่าตั้งแต่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีก่อนนะผมได้ให้คำปรึกษาของ คนที่มาปรึกษาผมอะน่าจะมากกว่าพันเคสแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมได้เจอก็คือว่าระดับ คือเหล่าคนที่ไม่ได้ฝึกสมาธิหรือฝึกจิตเลยอะจะมีความสามารถในการแก้ปัญหาในชีวิตต่ำมากๆ เขาจะเจอปัญหาซ้ำไปซ้ำมา เจอปัญหาต่างๆในชีวิตแล้วก็แก้ไม่จบ แก้ไม่จน เหมือนงูกินหางอะครับ พอสุดท้ายแก้ตรงนี้จบปุ๊บก็จะไปเจอเรื่องใหม่ สุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้จบที่ตัวปัญหาของมัน ไม่สามารถแก้ให้มันจนได้ กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วก็จะเจอแบบนี้ย้ำไปย้ำมาเรื่อยๆ ซึ่งตัวผมก็เป็นเหมือนกัน ผมบอกอยู่ตลอดว่ามันเกิดจากคุณภาพของจิต วันนี้อยากจะมาคุยเรื่องของความฉลาด ในพุทธศาสนาเนี่ยมีการพูดไว้ชัดเจนนะครับว่าปัญญาที่ ปัญญาที่สูงที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะสามารถหาได้คือปัญญาที่เกิดจากการเข้าใจความจริง และเข้าถึงสภาวะจิตที่เป็นสมาธิ จิตที่เป็นสมาธิเนี่ยคือสภาวะของความว่าง พอความว่างคุณนึกตัวอย่างง่ายๆคือเหมือนคุณเหมือนแก้วเปล่าอ่ะไม่มีน้ำอ่ะเวลาที่คุณออกไปแล้วคุณเจออะไรที่คุณจะต้องการที่จะเรียนรู้อ่ะคุณจะเรียนรู้ได้อย่างเต็มร้อยแต่กลับกันนะเวลาคุณเอ่อ เจอสิ่งต่างๆอ่ะแล้วคุณต้องการไปเรียนรู้ใหม่เอ่อสิ่งใหม่ๆอ่ะมนุษย์อ่ะเวลาคิดอ่ะอยู่ในหัวสมองจะฟุ้งซ่านจะมีข้อมูลบางอย่างอยู่มันจะไม่ถูกแกะออกมันคือกรอบมันคือความยึดติดมันคือความไม่ว่างเปล่าพอเกิดความไม่ว่างเปล่าปุ๊บเวลาคุณเรียนรู้อะไรจากตรงจากการคิดเนี่ยมันจะทำให้เกิด bias มันจะทำให้เกิดการการเขาเรียกว่าการการเจอในสิ่งที่มันไม่ใช่ความจริงอ่ะเพราะมันเกิดจากการการปรุงแต่งของคุณไปไปเสียแล้วดังนั้นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้กับตัวเองเลยนะเวลาฝึกสมาธิเนี่ยมันคือการฝึกเนี่ยช่วงแรกๆมันใช้ความเพียรมันอาจจะต้องใช้ความตั้งใจมันอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะคุณไม่เคยชินแต่สุดท้ายพอถึงจุดหนึ่งคุณเข้าไปเนี่ยแล้วคุณเปลี่ยนแปลงเป็นนิสัยของคุณได้แล้วอ่ะคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องนั่งทุกวันแล้วเพราะคุณค่อนข้างมีสติแล้วแล้วเวลาคุณเรียนรู้อะไรอ่ะคุณเรียนรู้จากความว่างคุณจะได้รับเต็มๆทุกวันนี้เวลาผมนั่งเรียนหรือเรียนคอร์สอะไรนะผมอลอง guideline ให้ฟังดูว่าเผื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำชีวิตประจำวันได้นะครับกับใครที่เรียนอยู่เวลาเราเรียนอ่ะ ให้ฟังที่ครูสอนโดยที่ไม่ต้องคิดตามเลยคุณฟังแบบรู้เรื่องไม่รู้เรื่องปล่อยเลยครับฟังไปฟังไปแล้วสุดท้ายพอตอนจบปุ๊บอะ เดี๋ยวมันตกผลึกไล่ตกผลึกขึ้นมาเองแต่อย่าได้เผลอคิดตามในเวลาที่ครูสอนอยู่คุณทำตัวให้ว่างๆปล่อยใจให้สบายๆเบาๆและเรียนรู้จากตรงนี้ไปคุณจะได้รับสิ่งที่ค่อนข้างดีที่สุดเลยนะครับจากการที่ผมได้เจอกับตัวเองส่วน ความฉลาดเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงอย่างเด็กอ่ะก็สามารถที่จะฝึกสมาธิได้นะครับเพราะสมาธิมีหลายรูปแบบบางทีให้เขาอยู่กับอารมณ์อารมณ์เดียวอาจจะเป็นการเรียนรู้จากการฟังเพลงเรียนรู้จากการทำกิจกรรมอะไรเขาถึงบอกว่าเด็กที่เล่นมือถือจะสมาธิสั้นพัฒนาการจะช้าแล้วก็จะความฉลาดจะน้อยกว่าเด็กที่ได้อยู่กับธรรมชาติเพราะการเล่นมือถือเนี่ยคือการใช้ความคิดตลอดเวลาครับลองฝึกดูนะครับบ๊ายบาย